สถานที่แรกที่เราจะมากันเนี่ยพื้นที่บริเวณรอบนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่าบ้านตะเคียนนั่นเองค่ะ เราจะมาย้อมสีกันทุกคนย้อมสีผ้านั่นเอง
แล้วก็พับเป็นแบบเนี้ยพับเหมือนเราพับร่มอ่ะ
อ๋อพับอย่างนี้เลยไป อ๋อก็คือ
เนี่ยพับลองพับดู
ได้ค่ะแม่
พับไปเรื่อยๆแล้วก็อันนี้เราก็จับตรงนี้ด้วย
นี้ อันนี้ด้วยอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ใช่ พับเลยดึงดึงดึงแน่นๆดึง
คือถ้าไม่แน่นมันจะกลายเป็น
ดึงแรงดึงแรงแรง
คุณแม่รัตนาไหนเล่าความเป็นมาของที่นี่หน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้างคะ
ก่อนหน้านี้เราก็ทำไร่ทำสวน
ค่ะ
ประมาณนี้แหละแล้วทีเนี้ยพอดี เขาจะมีโครงการของมูลนิธิรักไทยเขามาสนับสนุ
พอเสร็จนี้แล้วนะคะเราก็จะเอาไปลงไปย้อมกันคะไปย้อมกันฮะ
น เดี๋ยวเราไปย้อมค่ะ ย้อนเลยที่รักไทยเขามาสนับสนุนคือเขาทำกับสิ่งก็เลยว่าน่าจะทำสีธรรมชาติเนาะคอยพลิกมัน
แวดล้อมอยู่แล้ว จุ่ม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 อ๋อให้ทั่วเหมือนเราทอดไข่เจียว
ใช่ใช่ ก็เลยลองดูก็ลองผิดลองถูก
พื้นจะเป็นสีขาวอ๋อ
อันนี้พื้นขาวแล้วอันนี้จะมัดเป็นขยุ่มไปเลย
เป็นยังไง อ๋อแบบนี้
อันนี้รอบดีอะไรคือย้อมรอบเดียวแต่เอาไปลงมอเดิร์นอีกรอบหนึ่งเรียนรู้มาเรื่อยๆเนาะเราก็เริ่มเก่งขึ้น
นี่ฮะ
ที่นี่เคยย้อมให้ King Power ด้วยเป็นเสื้อที่นักฟุตบอลใส่ลงสนามของเลสเตอร์ซิตี้
อ๋อ
ของ
เคยเห็นอยู่สวยมาก
ใช่เนี่ย
ได้มาแล้วค่ะทุกคน การทำสีย้อมสีธรรมชาติของแอนนาครั้งแรก เดี๋ยวเรามาลองแกะกันว่าเป็นยังไง
ใช่
ซึ่งหลังจากที่เอามาเนี่ยเราก็ไปล้างน้ำให้แบบเศษอะไรพวกนี้มันออกไปใช่ไหมคะหนูแกะเลยนะคะแม่
ค่ะ ค่ะแกะเลย
<laughs> ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะหนูแกะเลยอู้แต่สีก็คือ
แน่นไหมแน่นไหม
แน่นเฮ้ย
แน่
ทุกคน Amazing มากคืออย่างที่บอกนะคะว่าเขาเรียกว่าระยะเวลาในการที่จะพับหรือว่าการทำลายต่างๆเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ยได้อะไรที่มันแตกต่างมานะคะ
เห็นไหมเห็นไหมน้องแอนนาทำสวยมากเลย
เย่เย่เย่
ได้แล้วหนึ่งตัว ได้
อันนี้เป็นรางวัลอะไรคะแม่
รางวัล Green Product อ่ะเขาจะมาตรวจน้ำย้อมว่ามีเคมีปนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่
คุณแม่มีมงแล้วนะคะ
<laughs>
ประกวดนางงามคุณแม่ก็มีนางงามที่เขาทำเพื่อสิ่งแวดล้อมแหละคุณแม่คือหนึ่งในนั้นเพราะคุณแม่มีมงแล้ว <laughs> ยังมีแบบเป็นพวงกุญแจหรือก็กระเป๋าทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะอันนี้เราก็เอาเศษผ้า
น่ารักมากเลยเดี๋ยวเราไปดูกัน
เวลามันเห ลือจากเศษเราก็เอามาทำเป็นพู่เราแทบจะไม่ทิ้งเศษอะไรเลยอันนี้เหมือนเอามาเล่นจับคู่สีเวลาคนมาดูงาน ค่ะโอเค
ซึ่งอยากจะบอกนะคะว่าเกมการ์ดแบบนี้นะคะมีที่เดียวในประเทศไทยหนูคิดว่าไม้ฝางเนี่ย
ใช่ ถ้าเล่นเกมผ่าน
ต้องเป็นสีชมพู
มีรางวัลให้ด้วย
และไม้ตะเคียนหินกับสนิมเหล็กต้องเป็นสีน้ำตาล
โอเคคำแสด
คำแสดสีส้มไหมคะ
โอเคถูกค่ะสีส้มถูกเดี๋ยวให้รางวัลนะนี่จะได้พวงกุญแจ
นี่ไง ขอบคุณค่ะเป็นรูปปลาเป็นน้องปลาคือนอกจากเราจะใช้วัสดุจากธรรมชาติแล้วที่เป็นสีธรรมชาติเนี่ยเรายังใช้เศษผ้าที่เหลือนะคะจากการทำมาใช้ด้วยนะคะ
ใช่นี่ อันนี้เป็นคลั่งจริงๆมันเป็นสัตว์ เขาจะปูเขาจะเอามาปล่อยต้นจามจุรีแล้วมันก็จะติดเนาะ แต่เราไม่ได้เอาตัวสัตว์มันมาย้อมนะ
หนูไม่เคยได้ยินเลย คือไม้เหรอคะ
คลั่งมันเป็นอันนี้เขาเรียกขี้มัน
แล้วก็ดมไปเต็มปอดมากเลยก็ได้
เอานี่แหละมาย้อม
สบายใจแล้วไม่ใช่สัตว์แต่เป็นขี้ แม่จ๋าถ้าสมมติว่ามีผู้ชมทางบ้านเขาอยากทำเสื้อแบบหนูบ้างคุณแม่แนะนำหน่อยได้ไหมว่ามาที่นี่ต้องยังไงบ้างคะ
มาได้ทุกวันค่ะก็จะเริ่มตั้งแต่
ทุกวันเลย
10 โมงจนถึงเที่ยงได้2รอบนะ
ค่ะ
แล้วก็บ่ายโมงจนถึงบ่าย 3 โมง
มีเบอร์โทรติดต่อใช่ไหมคะแม่ก็คือตามนี้เลย
ค่ะมีเบอร์โทรติดต่อค่ะตามนี้เลย 087 180 4420
0871804420 นะคะทุกคนสามารถติดต่อมาได้นะคะซึ่งราคาในการทำนะคะถ้าเป็นผ้าเช็ดหน้า 99 บาทแต่ถ้าเป็นเสื้อที่แบบหนูทำใช่ไหมคะก็จะราคา
ค่ะ
199 บาทอยากจะบอกคุณแม่คุ้มค่ามากนะคะทุกคนนะคะสามารถมาทำกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ได้นะคะในการย้อมสีธรรมชาตินะคะและแน่นอนค่ะคุณแม่มีมากกว่านี้แน่นอน
ค่ะให้น้องแอนนาไปสัมผัสดูเพราะว่าแต่ละฐานมันจะไม่เหมือนกัน
ของ ได้ว่าจังหวัดลำพูนเป็นยังไง น่าสนุกมากนี่แค่ฐานแรกนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูฐานต่อไปกันเลยค่ะ
ค่ะ